จะไปฮากาเนะนะครับ ก็เที่ยวฮาโกเนะนะครับ เที่ยวรอบๆเกาะที่ญี่ปุ่นสวยมาก แล้วก็อยู่กับคนนี้ เป็นคนที่ผู้หญิงทั้งประเทศเนี่ยพี่สาวพี่สาว
พี่สาวเหรอ
เป็นคนที่ผู้หญิงทั้งประเทศเนี่ยนะครับ จะต้องอาติดต่อจะต้องจับจองเอาไว้ เพราะว่าลูกชายเขาชื่อสารัตอยู่เย็น วันนี้เป็นวันเกิดของตังสารัตอยู่เย็นตังไม่ได้มาญี่ปุ่นด้วย แต่คุณแม่จะฝากอวยพรไปถึงตังยังไงบ้างครับวันเกิดตัง
อ่า
ก็ขอให้ตังรักษาสุขภาพ แล้วก็กลับมาให้ แข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็มีความสุขมากๆนะลูก แล้วก็ทำชื่อเสียงให้กับสโมสรกับทีมชาติไทย เพื่อที่จะ ให้อนาคตของตัวเองได้ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ในสเปคเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ไม่ไม่มีค่ะได้หมดค่ะ ถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่นอ่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้สุดยอดคุณแม่
เป็นใครก็ได้ที่ลูกเขาพอใจเขาชอบก็
แล้วก็
ถ้าเยอะได้ไหมถ้าหลายคนได้ไหมลูกสะใภ้
ก็แล้วแต่เขาอีกเหมือนกันค่ะ
อ่านี่แน่นอนคุณแม่ใจใหญ่ใจกว้างใจถึงครับ
อ่า
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
นี่
โอ้นี่ครับ